ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เรือจ้างลำแกร่ง แฝงความหวัง แฝงพลังศรัทธา ความกล้าหาญ แฝงความรัก ความเมตตา มาเจือจาน แฝงปณิธาน ตั้งมั่นอยู่ คู่ฝีพาย นำมวลศิษย์ลงเรือเพื่อล่องส่ง ค่อยบรรจง เจียระไนไม่ขาดหาย ค่อยกอบเกื้อ เอื้อการุณ ไม่วางวาย ค่อยเสื่อมคลาย อวิชชา ที่ครอบงัน ฝ่ากระแส น้ำเชี่ยว จากความเขลา ค่อยขัดเกลา ด้วยวิชา ค่ามหันต์ ฝ่ามรสุม ความเหลื่อมล้ำ เร้าโรมลัน ค่อยฝ่าฟัน ด้วยโอกาส มิหวั่นเกรง ฝ่าพายุ ความชิงดี ของมวลศิษย์ นำจริยธรรม ฉุกคิด อย่าข่มเหง โหมแรงหนัก จนเรือคว้างโคลงเคลง แต่ยังเบ่ง แรงสู้ ฮึดสู้ไกล เรือจ้าง ลงจอดท่า ความสำเร็จ จึงแล้วเสร็จ ภารกิจ พิสมัย ศิษย์ก้าวย่าง ขึ้นฝั่ง ให้ภูมิใจ แล้วกลับไป รับอีกรุ่น เหมือนก่อนมา หลายทศวรรษ ผันผ่านตามกาลสิ้น เรือจ้าง แรงโรยริน ถวิลหา ส่งมวลศิษย์ จบจน กสินา ถึงเวลา เรือจ้าง ได้วางพาย ครูจึงเป็นผู้สร้าง ผู้พัฒนา และผู้ให้อย่างแท้จริง ขอมอบบทกลอนนี้ ในวาระกสินาอนุสรณ์ ครูเสวกแจ่มศรี และครูบุษบาจั่นเพชร ผู้กล่อมเกลาศิษย์เสมอมา จากวันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณเต็มภาคภูมิ นางสาวจันทิมาจิตนิยม ผู้ประพันธ์ ชีวประวัติ คุณครูบุษบาจั่นเพชร คุณครูบุษบาจั่นเพชร เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ สอง ตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย คู่สมรส นายชูชีพจั่นเพชร บุตรชาย นายธีรวัฒน์จั่นเพชร และบุตรธิดา นางสาวศศิประภาจั่นเพชร ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านไร่ สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งห้าห้า จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม พิษณุโลก ประวัติด้านการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่ออายุ สิบแปด ปี เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ โรงเรียนวัดปากคลองช้าง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ประวัติการย้ายโรงเรียน ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ย้ายไปโรงเรียนบ้านแม่น้ำ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาโรงเรียนบ้านไร่ สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งห้าห้า ปัจจุบันเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ อันดับคศสาม โรงเรียนบ้านไร่ สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งห้าห้า อายุราชการรวม สี่สิบสอง ปี สี่ เดือน ชีวประวัติ คุณครูเสวกแจ่มศรี คุณครูเสวกแจ่มศรี เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ แปดสิบทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย คู่สมรส นางประภาศรีแจ่มศรี บุตรธิดา นางสาวบุญทิวาแจ่มศรี และบุตรชาย นายพานุมาตรแจ่มศรี ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านไร่ สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งห้าห้า จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัย ธรรมาธิราช ประวัติด้านการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งตาพุก ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการย้ายโรงเรียน ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ย้ายไปโรงเรียนบ้านบุ่งศักดิ์ ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายมาโรงเรียนบ้านไร่ สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งห้าห้า ปัจจุบันเกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ อันดับคศสาม โรงเรียนบ้านไร่ สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งห้าห้า อายุราชการรวม สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาว ดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต